สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซี อี แอล เอ็ม กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็เช่นเคยนะฮะมี product มาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่ผมรีวิวเจ้าตัว วี หนึ่ง ไปแล้วนะฮะในวันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว วี สอง บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มดูจากแพ็กเกจภายนอกกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็นประมาณไหนนะฮะหน้ากล่องของเขาครับก็จะเห็นรูปตัวเครื่องนะฮะอย่างชัดเจนเลยครับผมแล้วก็จะมี feature ของเขานะฮะจะเขียนว่า Type C นะครับคอยจะมี สอง ตัวนะฮะก็จะมี ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะแต่ในกล่องจะให้มาตัวเดียวคือ ศูนย์จุดแปด นะครับผมความจุน้ำยาตัวนี้อยู่ที่ สาม มิลลิลิตร ครับแล้วก็ตัวนี้ปริมาณแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับส่วนในด้านหลังกล่องครับก็จะบอกรายละเอียดว่าเขาให้อะไรมากันในกล่องบ้างนะฮะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูอีกทีแล้วกันนะครับผมส่วนในด้านล่างตัวนี้ครับสีที่ผมได้มาในวันนี้นะฮะจะมีชื่อสีว่า Amber Clear นะแล้วก็เจ้าตัวนี้จะมีสีอื่นๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปมาให้ดูครับ โอเคเดี๋ยวมาแกะดูข้างในแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะกับเจ้า Jelly Box วี สอง ตัวนี้นะครับ แกะกล่องออกมานะครับนี่ฮะหลักๆเลยก็จะมีพวกใบต่างๆนะฮะใบ warranty ใบ certificate นะครับแล้วก็เรื่องทิปนะฮะอันนี้การเติมน้ำยานะฮะควรจะแช่ไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะฮะก่อนการใช้งานครับใน part ของใบ User Manual ของเขาครับก็จะมีรายละเอียดนะฮะในการจ่ายไฟของเขาตัวนี้อยู่ที่ สิบถึงสิบหก วัตต์นะฮะ Input Voltage อยู่ที่ สามจุดสอง ถึง สี่จุดสอง โวลต์รองรับค่าโอห์มนะฮะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามจุดศูนย์ โอห์มนะฮะวัสดุตัวเครื่องครับเป็น พี ซี ผสม พี ซี ที จี main หลักคือพลาสติกทั้งหมดเลย หัว pod ของเขาก็เป็น พี ซี ที จี เช่นกันนะครับความจุน้ำยาแจ้งไปแล้วนะฮะ สาม มิลลิลิตร น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ สี่สิบสาม กรัมนะครับขนาดตัวเครื่องอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง คูณ สี่สิบเอ็ดจุดห้า คูณ สิบหกจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ Charging Voltage ของเขาเป็น ห้า โวลต์ หกร้อย มิลลิแอมป์นะฮะไม่ได้เป็น fast charge นะแบตเตอรี่อันนี้แจ้งแล้ว แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะฮะ Max Output อยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์นะครับผมส่วนในเรื่องไฟแสดงสถานะต่างๆนะฮะด้านล่างนี้จะเป็นเหมือนเจ้าตัว วี หนึ่ง แบบเป๊ะๆเลยนะฮะ Connect the port นะฮะเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีไฟกระพริบแปดครั้งนะฮะก็จะเป็นการ stop working นะจะเป็นการหยุดการทำงานของเครื่องนะครับก็คือแบตเตอรี่มันอาจจะหมดแล้วก็เป็นได้นะส่วนไฟสีแดงนะฮะแบตเตอรี่มันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไฟสีน้ำเงินจะอยู่ที่ หกสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนไฟสีเขียวแบตเตอรี่ก็คือเต็มอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการใช้งานก็คล้ายๆกันนะดูแล้วก็ไม่แตกต่างกันนะฮะกับเจ้า Jelly Box วี หนึ่ง นะครับตัวนี้ ส่วนในกล่องฮะก็จะให้มาตามนี้เลยนะฮะก็จะมีสายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับหนึ่งเส้นนะก็จะเหมือนกันเลยนะครับเป็นประมาณนี้ส่วนในด้านล่างครับอันนี้ก็จะเป็นสายคล้องคอของเขานะอันนี้ผมอาจจะไม่แกะนะครับแต่ว่าผมมีอันที่ผมแกะไว้แล้วนะอ่ะนี่จะเป็นสายของเขานะ สายคือแบบสีสันมาแบบค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะฮะทำออกมาดีเลยสายของคอเขาใน part ตัวเครื่องครับจะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่ครับ โอ้โหสวยมีลวดลายที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ feel มาแบบ street street หน่อยนะนี้นะในด้านตัวเครื่องเป็นพลาสติกใสทั้งหมดเลยเห็นวงจรข้างในเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะแล้วก็รูเสียบชาร์จเนี่ยจะอยู่ในด้านข้างตรงนี้นะครับส่วนใน part รูลมครับจะอยู่ตรงนี้เลยฮะจะมีรูอยู่ประมาณตรงนี้นะด้านล่างไม่มีอะไรนะฮะเขียนแค่ว่า Jelly Box วี สอง ครับผมส่วนด้านข้างเหนือรูเสียบชาร์จตรงนี้นะครับจะเป็นเอาไว้คล้องสายคล้องคอนะฮะอันนี้ก็ลองใส่กันดูนะ ดึงหัว pod ออกมานะครับก็จะมีไฟกระพริบนะขั้วก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ปุ่มกดก็ไม่มีแน่นอนครับตัวนี้สูบแบบ auto sensor airflow ครับผม ส่วนในด้านหัว pod ของเขาครับตัวเดียวกันเลยฮะ วี หนึ่ง วี สอง นะฮะใช้แบบเดียวกันเลยและผมเชื่อว่าตัว วี สาม เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นตัวเดียวกันนะแต่นี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่แน่ใจนะก็ยังไม่ได้ลองด้วยนะครับผมหัว pod ของเขานะฮะตัวที่ผมหยิบมาจะเป็น ศูนย์จุดแปด นะฮะในซีรีส์ตระกูล V เนี่ยมันจะมีสองตัวเลือกฮะจะมี ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะวันนี้ผมก็ลองเป็น ศูนย์จุดแปด นะเพราะ หนึ่งจุดศูนย์ ผมไม่มีมานะครับตัวหัว pod เนี่ยจุน้ำยา สามมิลลิลิตร เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยแล้วก็มีความใสที่มองเห็นน้ำยาได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่ประมาณนึงเหมือนกันครับแล้วก็ตัวโลดของเขาเนี่ยจะเป็น mesh coil ด้วยนะครับผมการเติมน้ำยานะจะมีจุกซิลิโคนอยู่ข้างๆตรงนี้นะฮะก็ให้เพื่อนๆดึงออกมาก่อนนะครับแล้วเราก็เติมเข้าไปได้เลยนะน้ำยาที่ผมแนะนำครับก็จะเป็นพวกตระกูล Salt Nic ทั้งหมดเลยนะจะเป็น Nic สามสิบ Nic ห้าสิบ ศูนย์จุดแปด ผมว่าเอาอยู่แน่นอนนะอันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยว่าชอบแบบไหนนะฮะ อ่ะเติมเข้าไปก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมโอเคเรามา connect กับตัวเครื่องนะครับว่าเป็นประมาณไหนนะครับปุ๊บอ่าจะมีไฟขึ้นนะอันนี้คือมัน connect แล้วนะครับผมโอเคก็ยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตแช่น้ำยาทิ้งไว้ก่อนสักครู่หนึ่งนะฮะและเดี๋ยวเรามา test feel สูบกันนะฮะกับเจ้า Jelly Box วี สอง ตัวนี้นะครับผมรอสักครู่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test feel สูบกันนะฮะกับเจ้า Jelly Box วี สอง ตัวนี้นะฮะตอนนี้ผมแช่น้ำยามาสักพักหนึ่งแล้วนะโอเคมาลอง test กันดูนะครับ โอเคฮะก็จากที่ลอง test นะสำหรับผมผมมองว่าการจ่ายไฟและ feel ต่างๆเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับเจ้าตัว Jelly Box วี หนึ่ง เลยครับข้อแตกต่างจากที่ผมสังเกตเนี่ยมันมีข้อแตกต่างแค่เรื่องเดียวเลยคือในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ Jelly Box วี หนึ่ง เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่ที่ค่อนข้างน้อยกว่านะครับหนึ่งร้อยมิลลิแอมป์ก็จะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์นั่นเองนะฮะส่วนตัวนี้จะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ครับจะมีความจุแบตที่ค่อนข้างเยอะกว่านะฮะยังคงเหมือนเดิมสำหรับผมตัวนี้จากที่ลอง test ในเรื่อง feel สูบถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยเป็น feel เอ็ม ที แอล ที่ไม่ได้แน่นจนมากเกินไปนะฮะมีแรงตึงๆอยู่เพื่อนๆสามารถสูบแบบ ดี ที แอล ได้ไหมสำหรับผมก็พอสูบได้อยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่ถนัดด้วยนะครับผมการรีดนิโคตินถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยด้วยตัวนี้มันเป็น mesh coil ด้วยนะฮะจริงๆผมอยากมีโอกาสที่จะได้ลองตัว หนึ่งจุดศูนย์ เหมือนกันนะผมว่าโทนกลิ่นมันน่าจะดีกว่า ศูนย์จุดแปด นะสำหรับผมนะครับแต่บางคนอาจจะชอบ feel แบบหวานฉ่ำก็ไป ศูนย์จุดแปด ได้เลยครับผมส่วนในเรื่องตัวควันเดี๋ยวผมขอลองลากให้ดูแล้วกันนะคร่าวๆว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ตัวควันก็ถือว่าทำออกมาได้ประมาณหนึ่งละกันนะฮะด้วยความที่มันเป็นแบบ pod แบบขนาดเล็กด้วยนะฮะ Open Stem นะอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะฮะรูมันอาจจะไม่ได้โฟมากนะฮะในเรื่องตัวควันมันอาจจะไม่ได้เยอะอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับผมคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะฮะกับเจ้า Jelly Box วี สอง นะครับผมและก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมรับฟังรีวิวในวันนี้นะฮะถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะฮะยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Easy อี แอล เอ็ม กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมี product อะไรมาใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวผมจะรีบหยิบมารีวิวให้เร็วที่สุดเลยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ